ทางด้านหอการค้าจันทบุรีครับผนึกกำลังภาครัฐและเอกชน หาทางออกวิกฤตแรงงานและภาคการเกษตร หลังจากที่แรงงานกัมพูชาแห่กลับประเทศและข้อจำกัดด้านการบินโดรนเพื่อการเกษตร นายอุกฤษวงศ์ทองสาลีประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีได้ออกมาบอกนะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เร่งด่วนนะครับที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแล้วหาทางแก้หาแนวทางต่างๆหากระบวนการจัดการเรื่องของแรงงานทดแทนให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะปัญหาดังกล่าวนะครับตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างที่ต้องชะงักหรือภาคเกษตรกรรมที่ได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตรวมถึงข้อจำกัดทางกฎหมายด้านการใช้โดรนเพื่อการเกษตรด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยทางหอการค้าก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางออกร่วมกัน ด้านผู้ประกอบการภาคเกษตรและอุตสาหกรรมในพื้นที่ก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับรวบรวมข้อมูลและจำนวน ความต้องการแรงงานที่ขาดแคลนเพื่อที่จะนำเสนอต่อภาครัฐโดยมีเป้าหมายให้ภาครัฐดำเนินการจัดหาแรงงานเข้ามาทดแทนแรงงานกัมพูชาที่เดินทางกลับไปยังประเทศของตนและก็ให้ความช่วยเหลือภาคธุรกิจให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้เพื่อลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดจันทบุรี
การจัดการประชุมในครั้งนี้เนี่ยครับเป็นการพูดคุยในกลุ่มภาคเอกชนกันว่า พอเรามีประเด็นเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา แน่นอนครับชาวกัมพูชาที่เป็นแรงงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็กลับบ้านกันไป ตอนนี้ก็ประมาณผมว่ากว่า 80% แล้วนะครับที่กลับไปอยู่ที่กัมพูชา สิ่งที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยครับก็คือว่าเราจะหาทางแก้ไขกันยังไง เราจะหาแรงงานทดแทนด้วยกระบวนการไหนที่รวดเร็วที่สุด ผมว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เร็วที่สุดก็คือการหาแรงงานทดแทนนะครับจากลาวไหมจากพม่าไหมนะด้วยกระบวนการอย่างไงให้มีความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงที ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยครับเวลาเกษตรกรกำลังที่จะต้องพ่นยาบำรุงต้นไม้เนี่ย โดรนก็บินไม่ได้ โดรนบินไม่ได้แรงงานไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมทางการเกษตรที่จะต้องดูแลผลผลิตเนี่ยก็หยุดชะงักหมดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสวนแปลงใหญ่ๆที่เขาต้องใช้แรงงานเยอะๆแล้วก็เริ่มที่จะใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาทดแทนนะครับโดรนบินไม่ได้ทำยังไงจากตั้งแต่วันนี้คือวันที่1สิงหาจนถึงวันที่15สิงหาเนี่ยเราจะบริหารจัดการ สวนเรายังไงกันบ้างนะครับหรือถ้าหากว่าไม่คลี่คลายเราสามารถที่จะพูดคุยหรือปฏิบัติตัวกันยังไงกับการที่ทำให้ประเทศเรายังมั่นคงอยู่นะครับธุรกิจของเราเดินหน้าต่อไปวันนี้คือการพูดคุยกันครับ
ส่วนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอโป่งน้ำร้อนครับนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมีการประชุมหารือแนวทางแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานสำหรับเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการลดลงของแรงงานจากประเทศกัมพูชาที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามาทำงานได้โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า300คนครับเพื่อที่จะรับฟังปัญหาแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหาแนวทางแก้ไขวิกฤตแรงงานที่กำลังส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคเกษตรกรรมของจังหวัดจันทบุรีในช่วงนี้ครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเองก็ยังบอกนะครับว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องตั้งคำถามกับ ตนเองแล้วว่ายังคงต้องการพึ่งพาแรงงานต่างชาติเพียงอย่างเดียวหรือไม่หรือถึงเวลาแล้วที่ต้องเริ่มปรับตัวและพัฒนาแรงงานในประเทศของเราให้สามารถอยู่รอดได้ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้พร้อมทั้งชี้ให้เห็นว่าจังหวัดเนี่ยมีข้อมูลพื้นฐานและสถานที่สำหรับจัดการฝึกอบรมรองรับไว้แล้วเพียงแต่ชาวสวนผู้ประกอบการล้งแล้วก็สายเก็บเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดและก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการพัฒนาศักยภาพแรงงาน ผู้ว่าเองยังพูดเสริมอีกนะครับเรื่องของแรงงานที่ท่านมีอยู่มีทักษะมากพอที่จะถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ๆได้หรือไม่เนี่ยถ้าหากมีก็ขอให้ส่งข้อมูลมายังจังหวัดเพื่อจัดทำแผนการอบรมพร้อมทั้งบริหารจัดการแรงงานใหม่ให้ทันต่อฤดูการผลิตที่จะมาถึงและถ้าหากสิ่งนี้สามารถช่วยเหลือได้เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะไม่อยากให้ถึงเวลาที่แรงงานจากกัมพูชาไม่สามารถเข้ามาได้แล้วเนี่ยเราไม่มีแนวทางรับมือเลยเพราะฉะนั้นขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันแจ้งจำนวนแรงงานที่ต้องการอย่างชัดเจนว่าต้องการกี่คนเพื่อให้สามารถดำเนินการได้ทันท่วงทีก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปครับ